โครงการห้องเรียนดนตรีโรงเรียนเชียงคำวิทยาคม ได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการห้องเรียนดนตรี ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เมื่อวันที่ 18 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2561 ปัจจุบันมีโรงเรียนในโครงการดังกล่าวจำนวนทั้งสิ้น 19 โรงเรียนจากทั่วประเทศ โครงการห้องเรียนดนตรีโรงเรียนเชียงคำวิทยาคม ในปีการศึกษา 2565 ได้เปิดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-5 มีนักเรียนในโครงการจำนวนทั้งสิ้น 105 คน และจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยเน้นทักษะภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ตามหลักสูตรรายวิชาดังนี้ วิชาทฤษฎีดนตรีสากล วิชาปฏิบัติดนตรี วิชารวมวง วิชาปฏิบัติคีย์บอร์ด วิชาการขับร้องเพลงประสานเสียง วิชาประวัติดนตรีตะวันตก และวิชาเทคโนโลยีดนตรี เป็นต้น ในแต่ละปีการศึกษานั้น ครูผู้สอนจะมีการปฐมนิเทศนักเรียนในโครงการทุกคน เพื่อแนะนำแนวทางการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และการฝึกซ้อมนอกเวลาเรียน เพื่อให้นักเรียนในโครงการมีแนวทางปฏิบัติไปในทิศทางเดียวกัน นอกจากการจัดกิจกรรมตามหลักสูตรแล้ว โครงการห้องเรียนดนตรีโรงเรียนเชียงคำวิทยาคม มีการจัดกิจกรรมค่ายทักษะการบรรเลงรูปแบบวงโยธวาทิต เพื่อพัฒนาทักษะนักเรียนในโครงการให้ดียิ่งขึ้น และยังสนับสนุนให้นักเรียนได้เปิดโลกทัศน์ โดยการเข้าร่วมโครงการการประชุมสัมมนาเชิงวิชาการ เสริมทักษะการบรรเลงในรูปแบบวงโยธวาทิต ประเภทคอนเสิร์ตแบนด์ สู่เวทีการแข่งขันในระดับนานาชาติ ณ โรงเรียนหอวัง และกิจกรรมเวิร์กช็อปทักษะการบรรเลงดนตรีประเภทเครื่องเป่า จากสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนา จังหวัดเชียงราย ผลงานที่ภาคภูมิใจ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง รายการการแข่งขันการประกวดดนตรีประเภทวงดุริยางค์เครื่องลม ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 จังหวัดน่าน รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2 รายการการแข่งขันขับร้องเพลงสากลประเภทหญิง ระดับชั้นม.1 ถึงม.3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 จังหวัดน่าน รางวัลเหรียญทอง รายการการแข่งขันการประกวดดนตรีประเภทวงดุริยางค์เครื่องลม ระดับชั้นม.4 ถึงม.6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 70 จังหวัดน่าน และนักเรียนโครงการห้องเรียนดนตรีระดับชั้นม.3 และม.4 จำนวน 6 คน ได้รับคัดเลือกให้สอบสัมภาษณ์ สอบภาคปฏิบัติ เพื่อคัดเลือกให้เป็นนักเรียนดุริยางค์ทหารบก ประจำปีการศึกษา 2566 และนอกจากนี้ โครงการห้องเรียนดนตรียังส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมกิจกรรมกับชุมชนทุกครั้งที่ได้รับเชิญ หรือเมื่อมีโอกาส โครงการห้องเรียนดนตรีโรงเรียนเชียงคำวิทยาคม ขอเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมและพัฒนานักเรียนที่มีความสามารถทางด้านดนตรี ให้ได้รับการศึกษาในระดับที่สูงขึ้น ตลอดจนการมองเห็นแนวทางในการประกอบอาชีพในอนาคต และเป็นบุคลากรทางด้านดนตรีที่มีคุณภาพต่อไป